วันนี้มาเยือนหน่อย ก๋วยเตี๋ยวป้าศรีริมคลอง มีครั้งนั้นมา มาปุ๊บจอดรถปั๊บ ร้านปิดของหมด แต่วันนี้ ไม่หมดแล้วนี่เดี๋ยวจะไปลองหน่อยว่าของเขาเด็ดจริงไหม เห็นเขาบอกกันว่าเด็ดมาก มีคนแนะนำมาด้วยนะ อันเนี้ย เอฟ ซี F แนะนำมา ต้องไปลองสักหน่อย ไป บรรยากาศเป็นแบบนี้ไงริมคลอง มีมีมีแบบห้อยขาด้วยนะห้อยขา
มีนวดโบราณด้วยบอย นวดป่ะบอยนวดป่ะ มีนวดด้วย
มีนวดด้วยมีนวดพร้อม มีนวดพร้อม กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จปุ๊บนวดต่อได้เลยนะ
อ้วกแตกอะ
แต่เรามาลอง ยังไงดีนั่งข้างใน
อืมข้างใน นี่ นี่ก็ได้บอย ไหม
อันนี้ตรงนู้น
หืม โต๊ะเล็กไปปะ
ตรงนี้ดีกว่า เอาตรงนี้นะ
อืม
เดี๋ยว สั่งดูเมนูก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไร มาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวป้าศรีริมคลอง วันนี้จัดไอ้นี่ไป หมูรวม หมูรวมทะเล
มีกุ้งด้วยเหรอ
แค่โดนกุ้งก็ร้องแล้วบอกเลย
ตัวใหญ่มาก
นี่ เครื่องแน่นดู แน่นจริง เดี๋ยว ขอลองน้ำก่อนดีกว่า ขอลองน้ำแบบเพียวๆ
อันเนี้ย
อันนี้หมู
หมูน้ำใสเฉย
หมูน้ำใสเฉยๆ
ๆเห็นไหม ต้องคว่ำลงไหม
ชอบตรงกุ้งอ่ะดูกุ้งเนี่ยโหใหญ่จัด ดูปลาหมึกเลย เป็นชิ้นๆ
โอ้หมึกอะหมึกทำไมใหญ่จังอะ
ใหญ่มาก เดี๋ยวขอน้ำแบบ ไม่ต้องปรุงนะ น้ำแบบไม่ต้องปรุง โอ้
เนี่ย
แค่น้ำก็โดนแล้ว
จริงเหรอ
หวานเลย
น้ำเปล่าแก้วหนึ่งเอ้ยน้ำเปล่าขวดหนึ่งนะคะ
หวานเลย
แล้วก็เอานี่นะ
อืม เดี๋ยว ขอปรุงก่อนได้กันนะ
ร้านนี้มากี่รอบละ
ร้านนี้เหรอ
สองปะ
มารอบแรก วันนั้นมารอบแรก ก้าวขาลงรถปุ๊บ ตะโกนข้ามฝั่งมาเลย ปิดแล้วจ้า
<laughs> หมดเหรอหมดตั้งแต่บ่าย
หมดตั้งแต่บ่ายโมง วันนี้ก็มา ก็คิดว่ากลัวจะมาไม่ทันเหมือนกันนะ
นี่ค่ะ
แต่ก็มาทันจนได้
อ๋อ
เฮ้ยมีหลายเมนูนะมีทั้งก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมู
เขามีก๋วยจั๊บด้วย
ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยจั๊บ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวทะเลรวม
บอยต้องลองก๋วยจั๊บนะ เขาชื่อเขาก๋วยจั๊บแม่สี
จริงๆแล้วเขาชื่อก๋วยจั๊บด้วยสีไหม
หึ
หลงชื่ออะไรกันแน่
ก็
แต่เขาบอกแนะนำมาก็บอก
ก็ก๋วยจั๊บแม่สีนวล
ก๋วยเตี๋ยวป้าศรีนะ ป้าศรีหรือแม่ศรี
ก็ชื่อเล่นไง
อ๋อ
อันนี้ชื่อจริงสีนวล
เนี่ย เส้นดูดูแค่เส้นก็เหนียวน่าจะเหนียวนุ่มอ่ะ
ลองสั่งก๋วยจั๊บมากินไหม
อืม
ฮะ
เส้นเหนียวนุ่มมากเลย
บอยสั่งก๋วยจั๊บมากินไหม
ลองได้เอามาลองเดี๋ยว
เดี๋ยวให้หมด
เอามาลองดีกว่า เผื่อมีคนเขาอยากจะใครเขาอยากมาแล้วไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวมากินก๋วยจั๊บก็ได้แล้วก็มีข้าวหมูแดงอีก
มีข้าวหมูแดงด้วยนะ อยากลองอยู่นะแต่ว่ากินไม่ไหว ข้าวหมูแดงน่ากินมาก
แต่เราแต่เราไม่ได้ใส่ข้าวเนี่ย
ไม่เมื่อกี้ข้าวหมูแดงน่ากิน
เราใส่เส้น กินก็สั่งมาได้เลยลองเลย
ไม่หมด
ขอเส้นอีกทีอ่ะ
ทำไมเยอะจัง เป็นไง เด็ด
แต่ให้มาเยอะจริงนะเยอะ เขาน่าจะมีราคาเดียวนะจะไม่มี
เจ็ดสิบ
ธรรมดาพิเศษใช่ไหม
นี้ดินี่ไงหมูธรรมดาห้าสิบ
เนี่ย
ถ้าถ้าแบบว่ารวมอ่ะเจ็ดสิบ
อ๋อถ้าทะเลรวมเขาน่าจะตีเป็นเจ็ดสิบเลย
อืม
เฮ้ยแค่เดินปลาหมึกกับกุ้งไปนี่ก็คุ้มแล้วนะนี่
ใหญ่มาก
นี่ปลาหมึก อืม อันนี้ สดๆเลย ปลาหมึกไม่ได้ให้มาตัวเดียวนะครับ ให้มาสามชิ้น แต่กุ้งนี่
อยู่ไหนนะ
กะจริงกุ้ง
ไปรังสิต
มันเยอะแล้วนะเราจะสั่งก๋วยจั๊บมากินหมดหรอ
ไปไปรังสิตเนี่ยตามมันหนีพามากินก๋วยเตี๋ยว
กินไม่หมดก็ต้องลอง
เยอะมาก
นะ เนี่ยใกล้ๆร้านเลย ก๋วยเตี๋ยวร้านใกล้ๆร้านนี่แหละก๋วยจั๊บอะ
เอาก๋วยจั๊บป่ะ
เอาได้ ต้องสั่งมาดิ
ครับ
พี่มีก๋วยจั๊บไหมคะ
ร้านก๋วยจั๊บเราเนี่ย
ก๋วยจั๊บ
อ๋อมีค่ะด้านโน้น
อ๋อต้องสั่งทางนู้นเหรอ
เดี๋ยวเดินไปทางนี้เลย
นะ
อ๋อคนละเจ้ากันเหรอ
เรากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะ
เอากี่ที่ตัวเค้กเลี้ยงสั่งก๋วยจั๊บหน่อย
ก๋วย ก๋วยจั๊บหนึ่งค่ะ
นี่
ตามมันนัด
ดูเครื่องแน่น
ธรรมดาค่ะ
มันมันเหมาคนเดียวเลยนะ
ครับ
ๆสูตรโบราณเลยอันนี้สูตรโบราณเลยนะ
ได้ บอกแล้วบอกวันนี้นอกใจเขาบอกไปเลยไม่ไป
ลองกินก๋วยจั๊บ
กำลังจะกินเนี่ย
ให้ชิมก่อน
ไม่ไม่คุยด้วยมันมาแต่กินก๋วยเตี๋ยวตลาด
โอ้เยอะ
เยอะเนาะ
เยอะจริง
ผมมันกินก๋วยเตี๋ยวเลย มีแต่คนบุรีเลย มีแต่คนบุรี
เยอะจริง
ไปย้ายไปย้ายสี่ยัง
อืม สูตรโบราณเลย
อืม
โบราณของแท้
อ๋อ
แต่มี
ไปบ่ายก็
ทะเลไม่เอี่ยว
เออ
คนไม่กินทะเลก็สั่งแค่หมูก็ได้
ร้านนี้อยู่แถวไหนนะ
ร้านนี้อยู่แถววัดศรี
ภาษีวันนี้น้อยเหรอ
วัดศรีวลีน้อย อยู่ริมคลอง มีแบบนั่ง
ใช่ค่ะ
นั่งกินห้อยขาได้ด้วยนะ ครับ
ห้าสิบบาทจ้ะ
จ่ายเลยเหรอคะ
ลูกชิ้น
น้ำใจหรือยังจ๊ะ
ย่างค่ะ
อ่าน้ำด้วยเนาะแปดสิบบาท
นี่ มีอีกหนึ่งเมนู ก๋วยจั๊บน้ำข้น ดู แน่นเหมือนกันแน่นเหมือนกัน เผื่อคนอยากจะกินก๋วยจั๊บ
จ้า
แต่ ขอลองแบบเพียวๆนะ ก๋วยจั๊บแบบเพียวๆ
มียำหรือแห้ง
เฮ้ย ก๋วยจั๊บก็ไม่ธรรมดา เอาเรื่องนะ ดูหมูอ่ะ เสียงกรอบเลยปึ๊บเลย
เหมือนในวัดหลวงพ่อโตปะ
คล้ายๆคนละสไตล์
แต่ไม่มีไข่นะมีปะ
มีไข่เหมือนกัน
อืม นะเดี๋ยวชิมหน่อย
อืม
ชิมน้ำด้วย
ได้ได้
หวานหวาน
น้ำหวานนะ
อืม หวานหวาน
เผื่อคนจะไม่กินก๋วยเตี๋ยวมากินก๋วยจั๊บแทนก็ได้
แต่ข้าวหมูแดงเขาน่าลองมากเลยนะ
แต่เราใส่เส้นนะเด็ก
กินไม่หมดหรอก
เดี๋ยว อี พี ข้าวเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเส้นก่อนตอนนี้ยังยังตามกินเส้นอยู่ เดี๋ยวก็สลับกันไป
ถ้าวันนี้มาเราไม่ได้กินเหรอ มาใหม่
ไม่มาไม่ได้กินก็เฟล อุตส่าห์รีบมาแล้วเนี่ย
ไม่รีบเราใช่ไหม
รีบมาแล้วกะมากินให้ได้ มารอบนี้มีถ้าปิดมีเครื่อง มีปลาหมึก มีปลาหมึก อืม ข้าวตรงกุ้ง ข้าวตรงกุ้งเนี่ย ตัวใหญ่มาก เอามือเลยนะมือกันนะ
หืม
ขอมือนะ ตะเกียบไม่ถนัด
อือหือ
ตัวใหญ่มาก
มีทิชชู่ไหมอ่ะ ทิชชู่ไม่มี
อืม อืม ปลาหมึกสดด้วยนะ รุดเลยสดเลย
พี่เขาจับสองชามแรก โคตรเยอะ ใช่ แต่เขาสั่งแห้ง
ชามเดียวเราก็แน่นแล้วเดี๋ยวเจอนี่แน่นใหญ่ ดูเดี๋ยวกินตั้งนานอ่ะยังไม่ยุบอ่ะยังไม่ยุบอ่ะ
ยังไม่หมด อิ่มแล้วเนี่ย
ยังไม่ยุบอ่ะเครื่องแน่นมากเลย เป็นหมูสับเลยนะหมูสับเลยโรยไปเลยเนี่ยดู บางคนชอบวิทน้ำนี่กินแห้งเลยนะกินจนแห้งเลยนะ
นี่ไงวิดน้ำอยู่
แล้วอ่ะ อืม
ไม่ถ้ามาถ้าลองข้าวหมูแดงอร่อยอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพาพวกพี่แกมาลองหมูแดงดีกว่าเขาชอบกินข้าวหมูแดง
ใครอยากจะมาลอง ต้องมาลอง แต่บอกไว้ก่อน ต้องมาก่อนเที่ยง ถ้าหลังเที่ยงไปไม่มั่นใจว่าจะมีหรือเปล่า หรือหมด เพราะว่าคนเขาเยอะ ถ้าผ่านมาเส้นนี้ก็ มาลองดูได้เลย อยู่แถวซอย
วัดสี
ซอยวัดศรีวลีน้อย อยู่ในวัดเข้ามาในซอยวัดเลย หาไม่เจอก็พิมพ์ Google เอาป้าศรีริมคลอง เจอแน่ เดี๋ยวคลิปต่อไป ต้องหาที่กิน เส้นอีก แล้วติดตามกันด้วยนะครับ